พรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 6 Dream Debut ของแอนโทนีกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออาร์เซนอล 3-1 พรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้ว่ากันด้วยเรื่องราวของสองทีมที่ในอดีตเคยขับเคี่ยวกันมา ซึ่งเป็นช่วงที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันดวลกับอาร์เซนเวนเกอร์ จนผ่านมาถึงปัจจุบันค่ะ ปีศาจแดงหลังการวางมือไปของเฟอร์กี้ ทีมก็มีแต่ถอยหลังลง จนกระทั่งเอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีม เช่นเดียวกันกับปืนใหญ่ ที่กว่าจะกลับมาเล่นได้เป็นกระบวนเช่นทุกวันนี้ ต้องรอจนมิเกลอาร์เตตากุนซือคนปัจจุบันค่อยๆพาทีมกลับมา โดยผลงานของคู่นี้ในคืนวันอาทิตย์ ก็เป็นทางเจ้าบ้านที่เอาชนะทีมเยือนไปได้ 3-1 ซึ่งจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Sport Bar ออนไลน์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ในเกมนี้มิเกลอาร์เตตาได้ใช้ผู้เล่นชุดเดิมเกือบทั้งหมด ยกเว้นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก แบ็กซ้ายยูเครน ที่กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง ส่วนทางด้านของเอริกเทนฮากก็ได้สร้างเสียงฮือฮาโดยการส่งตัวแอนโทนีปีกร้อยล้าน ที่เพิ่งย้ายเข้ามาลงเป็นตัวจริงในทันทีทำให้เมื่อเริ่มเกมมาก็เป็นทางเจ้าบ้านที่เปิดเกมบุกกดดันก่อน ผิดจาก 3 เกมก่อนหน้านี้ที่เน้นรับอย่างเหนียวแน่น ก่อนที่จะโต้กลับอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งถึงนาทีที่ 12 ค่ะ ก็เป็นจังหวะที่มาตินโอเดกาดเบียดสกัดแย่งบอลจากทางด้านหลังของคริสเตียนอีริกเซนจนบอลไหลมาเข้าทางบุกโยซากาแทงทะลุช่องต่อไปให้กับกาเบรียลมาติเนลลี่ยิงอย่างเฉียบคม พร้อมกับขึ้นนำไป 1-0 แต่หลังจากผู้ตัดสินดูภาพ VAR แล้วก็เปลี่ยนคำตัดสินเป็นการฟาวล์ของกัปตันปืนใหญ่ ซึ่งหลังจากถูกปฏิเสธการได้ประตู ทิศทางของเกมจึงเปลี่ยนมาทางฝั่งปีศาจแดง ที่ปรับจังหวะมาเล่นในแบบที่ถนัดคือตั้งรับแล้วโต้กลับ และในนาทีที่ 35 เมื่อบรูโน่ แฟร์นันด์พาบอลจี้เข้ามาในจังหวะสวนกลับ และโดนเตะล้มลง ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อทำให้บอลหลุดไปถึงเจดอนซานโช และเขาก็จ่ายบอลไปให้กับมาคัส แรดฟอร์ด ที่จ่ายทะลุช่องไปทางขวาไปให้กับแอนโทนีสังหารด้วยเท้าซ้ายอย่างเลือดเย็นทำให้ปีศาจแดงออกนำ 1-0 และเป็นการเปิดตัวของแอนโทนีปีกปีศาจคนใหม่ ที่เรียกว่า Dream Debut อย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ แต่หลังจากนั้นเกมบุกของอาร์เซนอลก็ยังคงน่ากลัวอยู่เช่นเดิม โดยเฉพาะกาเบรียลเชซุสและกาเบรียลมาติเนลลี่ที่มีส่วนร่วมกับเกมรุกในเกือบทุกจังหวะ จนกระทั่งนาทีที่ 60 ก็เป็นทางบุกโยซาก้าที่ยิงตามตีเสมอได้สำเร็จ โดยเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้อีกด้วย แต่ท้ายสุดแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาได้อีก 2 ประตู จากจังหวะโต้กลับที่กลายเป็นอาวุธสำคัญในนาทีที่ 65 จากจังหวะที่บรูโน่จ่ายทะลุช่องให้กับแรดฟอร์ด ควบไปยิงนำ2-1 และในนาทีที่ 75 ก็เป็นอีริกเซนที่จ่ายถวายพานให้แรดฟอร์ดยิงประตูที่ 2 ให้ตัวเอง และปิดเกมไปด้วยสกอร์ 3-1 ส่งผลให้อาร์เซนอลแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลแต่ยังนำเป็นจ่าฝูงโดยมี 15 คะแนน ขณะที่แมนยูขึ้นมาอยู่อันดับ 5 มี 12 คะแนน และในสัปดาห์เดียวกันนี้ หากย้อนไปดูทีมที่ชนะทีมปีศาจแดงมาเมื่อ 2 สัปดาห์ ช่วงเปิดฤดูกาล ทั้งไบรตันและเบรนท์ฟอร์ด ก็ถล่มคู่แข่งไป 5-2 ทั้ง 2 ทีม สเปอร์และเชลซีที่สะดุดมาจากสัปดาห์ที่แล้ว ก็กลับมาชนะอีกครั้ง ส่วนแชมป์เก่าแมนซิตี้และรองแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลก็ทำได้แค่เสมอกับคู่แข่ง ต้องบอกตามตรงนะคะว่านี่คือลีกที่คาดเดายากที่สุดในเรื่องของผลการแข่งขัน ส่วนเรื่องความมันคงไม่มีใครกังขาอย่างแน่นอนค่ะ ติดตามความสนุกนี้ไปพร้อมกับพวกเรานะคะ